กว๊านพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าต๋นหลวง บวงสรวงป้อขุนงามเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม สวัสดีค่ะ ดิฉันนายธีรชัย มลามาศ รหัสนักศึกษา 63152201 มาจากสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ วันนี้จะพานำไปท่องเที่ยวที่วัดนันตาราม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เชิญรับชมได้เลยค่ะ วัดนันตารามงดงามศิลปะพม่า วัดนันตารามจังหวัดพะเยาเป็นวิหารไม้สักที่งดงาม วัดนันตารามตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 13 ตำบลหย่วน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา อยู่ห่างที่ว่าการอำเภอเชียงคำมาทิศเหนือประมาณ 1 กิโลค่ะ เดิมวัดนันตาราม ชื่อว่าวัดจองคาที่เรียกขานกันมาในสมัยก่อน วัดนี้ที่เรียกว่าวัดจองคาคือเมื่อก่อนมุงด้วยคาทั้งหลังเลยค่ะ วัดนันตารามได้เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2467 โดยพ่อตะกานันตา อูวงศ์อนันต์ค่ะ หรือตองสู ผู้มีแรงศรัทธาแรงกล้าที่จะทนุบำรุงศาสนา ได้บริจาคทรัพย์เพื่อจะบูรณะสังขรณ์ศาสนาเพื่อเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารหลังใหม่แทนหลังเดิมที่มุงหญ้าคาค่ะ โดยได้ว่าจ้างชาวไทย ชาวพม่า และชาวไทยใหญ่ มาออกแบบก่อสร้างวิหารไม้ทั้งหลัง รูปทรงศิลปะแบบพม่า หลังคาหน้าจั่วยกเป็นช่อ ชั้นลดหลั่นอย่างสวยงาม มุงเป็นเกล็ดแผ่นไม้ เพดานประดับด้วยกระจกสีลวดลายวิจิตรศิลป์พิสดารไม่ซ้ำกันค่ะ ใช้ทุนในการก่อสร้างครั้งนี้นะคะ 45,000 บาท การปฏิสังขรณ์และการก่อสร้างครั้งใหญ่ ใช้เวลาร่วมกันเป็นประมาณ 10 ปีค่ะ พระอุโบสถตรงนี้นะคะ เป็นศิลปะผสมผสานแบบล้านนา สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2515 และเป็นปีที่วัดนันตารามได้ตรงต่อคณะสงฆ์ไทย จากเดิมขึ้นตรงต่อคณะสงฆ์ของพม่า วัดท่ามะโอ จังหวัดลำปางค่ะ ส่วนพระประธานที่อยู่ในอุโบสถคือหลวงพ่อยิ้มปรางมารวิชัย ถือปูนลงรักปิดทอง พ่อสลาหนานโอ่ง กันทมาลา และพ่อเฒ่าสลาหลวงบุญเจริญเป็นผู้ออกแบบและเป็นผู้ปั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่อีกหลายองค์ ได้แก่ พระพุทธปฏิมาประธานไม้สักทอง หรือพระพุทธเมตตาค่ะ เป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัย แกะสลักด้วยไม้สักทองขนาดใหญ่ทั้งองค์ค่ะ และในวัดยังมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งองค์นะคะ เป็นพระพุทธเจ้า แสนแซ่เป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัย สมัยอาณาจักรโยนกเชียงแสนค่ะ อายุประมาณ100 ปีนะคะ ตรงนี้ พระพุทธรูปเกสรดอกไม้ ตรงนี้นะคะจะสร้างด้วยดอกไม้หอมนานาชนิดของเมืองตองกีประเทศพม่าค่ะ ซึ่งนำมาตากแห้งและบดให้ละเอียด ผสมกับยางรักกับจอมปลวกและอิฐปูนเพื่อสร้างพระพุทธรูปและลงรักปิดทองค่ะ ยังมีพระพุทธรูปหลวงพ่อสุขใส เป็นความหมายว่าพระพุทธรูปนี้เป็นรูปเนื้อทองเหลือง เป็นอันหนึ่งในสิ่งที่มงคลและศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดนันตารามแห่งนี้ค่ะ เป็นศิลปะแบบพม่านะคะตรงนี้ ยังมีพระเจ้าทันใจค่ะ เป็นพระพุทธรูปปั้นปิดทอง รูปแบบสิงห์โดยทำการปั้นองค์พระสำเร็จในเวลา1วันเลยนะคะ ตรงนี้จะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์15 ศตวรรษ เป็นเจดีย์ก่อนอิฐถือปูน สร้างเมื่อปี 2500 ลักษณะเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมค่ะ หออุเตงมอง เป็นพิพิธภัณฑ์ ห้องสะสมของเก่าโบราณ และปราสาท เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่กวนอิม ผนังเพดานตกแต่งด้วยไม้แกะสลัก เล่าเรื่องพระพุทธประวัติอย่างงดงามค่ะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนต้องเข้ามาชมค่ะ ปัจจุบันวัดนันตารามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำของจังหวัดพะเยาไปแล้วค่ะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาสักการะบูชาและถ่ายรูปกับวิหารไม้สักเป็นอย่างมากเลยค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยาเลยค่ะ ถ้าเข้ามาเที่ยวในจังหวัดพะเยาหรืออำเภอเชียงคำอย่าลืมเข้ามาแวะเที่ยวชม และกราบไหว้สักการะให้เป็นสิริมงคลต่อตัวเองที่วัดนันตารามด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ